ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวเราได้ทำความเข้าใจแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเสียนะ ทั้งที่เราก็มีศรัทธาเต็มเปี่ยม เชื่อมั่นในพระรัตนตรัย แต่การทำความเข้าใจ ในกายในใจของเราตรงนี้ไม่ต่อเนื่องไม่เชื่อมโยง ลักษณะของสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเรายังทำไม่เข้มแข็งไม่ต่อเนื่องกันเลย ทั้งที่ใจเป็นบุญ ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสักสองสามเที่ยว กายของเราก็สงบตั้งมั่นขึ้นใจของเราก็สงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราอันนี้ เรียกว่าสติรู้กาย หลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟังวิธีการแนวทาง พวกท่านจงพยายามสร้างขึ้นมาแล้วก็หัดสังเกตหัดวิเคราะห์ หัดอบรมใจของเรา ส่วนมาก ใจกับอาการของใจหรือว่าใจกับอาการของห้าเขาเกิดเกิดดับดับอยู่แล้วเขาหลงตรงนั้นอยู่ ถ้าไม่หลงเขาก็ไม่เกิด ไม่เกิดสร้างภพของมนุษย์ขึ้นมา ในกายเนื้อของเรานี่มีขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่าขันธ์ห้ามีวิญญาณหรือว่ามีใจนี่แหละเข้ามายึดเข้ามาครองแต่ก่อนมีใจดวงเดียว หลงเขาหลงมานานเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่เวลานี้เขาอยู่ในภพของมนุษย์ เราต้องมาสร้างความรู้ตัว บางคนบางท่านก็เรียกว่ามา สร้างผู้รู้ เข้าไปสำรวจใจของเรา ผู้รู้ของเราไม่ต่อเนื่องเราก็พยายามสร้างขึ้นมาแล้วก็รู้จักเอาไปใช้เอาไปสังเกต เอาไปวิเคราะห์ ให้รู้ต้นสายปลายเหตุเขาเกิดอย่างไรไปอย่างไรมาอย่างไร แนวทางนั้นมีมาตั้งนานแล้วแหละ พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบออกมาเปิดเผย ว่าการเจริญสติเป็นอย่างนี้การละกิเลสเป็นอย่างนี้เราจะเอาวิธีไหนเข้าไปละเข้าไปแก้ไข เราจะทำอย่างไรเราถึงจะเข้าถึงตรงตรงตรงจุดนั้น โดยการเจริญสติเข้าไปสังเกตวิเคราะห์รู้ไม่เท่าทันเราก็รู้จักควบคุม รู้จักสร้างระเบียงกลาง หรือว่า สร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้นที่กายที่ใจของเราเรามีความตนีเหนียวแน่นเราก็พยายามละความตนีเหนียวแน่นเรามีความโกรธเราก็พยายามละความโกรธ ในสิ่งตรงกันข้ามโดยการให้อภัยอโหสิกรรม โดยการละความโลภละความโกรธละความอยาก ความอยากนี้ทั้งอยากไปอยากมาไม่อยากไปไม่อยากมา ความเป็นกลางเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไรใจที่ปกติเป็นอย่างไร ใจที่คลายออกจากขันธ์ห้าหรือว่าแยกรูปแยกนามเป็นลักษณะอย่างไรมีกันหมดทุกคน เว้นเสียแต่ว่าพวกเราจะรู้จะเห็นจะตามทำความเข้าใจให้ได้หมดทุกเรื่องหรือไม่เท่านั้นเอง อย่าไปปิดกั้นตัวเราเอง ทุกคนมีโอกาสทุกคนมีเวลาทำไมใจถึงเกิดความอยากความอยากเล็กๆน้อยๆความอยากคิดอยากมีอยากเป็นอยากไปแล้วก็ความทะเยอทะยานอยาก ถ้าใจไม่อยากถ้าใจไม่เกิดสติปัญญาของเราทำหน้าที่แทนได้หรือไม่ เราต้องหัดสังเกตนะหัดวิเคราะห์นะไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี ไม่ว่าจะอยู่ในอริยบทไหนจะไปแสวงหาธรรมหาที่โน่นหาที่นี่อันนั้นเป็นการไปหาประสบการณ์เท่านั้นเอง เราต้องเน้นลงที่ฐานของใจของเราตื่นขึ้นมาใจปกติจะลุกจะก้าวจะเดินจะเข้าห้องส้วมห้องน้ำทำกับข้าวกับปลาทำโน่นทำนี่ใจของเราเกิดความยินดียินร้ายหรือไม่ใจของเราปรุงแต่งการปรุงแต่งของใจเป็นลักษณะอย่างไร ใจที่ส่งออกไปภายนอกเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าสมุทัยส่งออกไปภายนอกยังไม่พอยังไปรวมกับอาการของขันธ์ห้าอีกเขารวมกันได้ยังไงอีก นี่แหละตาทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรซึ่งเป็นประตูเป็นทางผ่าน ของรูปรสกลิ่นเสียงเข้าไปถึงตัวใจของเรา เรามีสติคอยดูรู้เหตุรู้ผลหรือไม่ทุกสิ่งทุกอย่างก็รู้แต่มีเหตุมีผล ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นมาโดยลอยๆมีเหตุมีผลท่านชี้เหตุชี้ผลให้เราดู แล้วก็ชี้วิธีแก้อย่าไปโทษคนโน้นอย่าไปโทษคนนี้จงโทษตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองปรับปรุงตัวเราเอง จนรู้เห็นความเป็นจริงท่านถึงบอกให้เชื่อ ไม่ใช่จะไปคอยตำหนิคนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้อันนี้ใจของเรามัน มันมีกิเลสอย่างนั้นมันถึงไปมองเห็นคนโน้นเป็นอย่างนั้นคนโน้นเป็นอย่างนี้เราต้องมองเห็นตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราอยู่ตลอดเวลาจนหมดความสงสัย มีตั้งแต่จะ จัดการกับกิเลสที่มันเกิดขึ้นในใจของเรากิเลสระดับไหนกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นหน้าตาอาการอย่างไร เราต้องทำความเข้าใจให้หมดจด เพียงแค่เราแยกรูปแยกนามทำความเข้าใจรอบรู้ในกองสังขารของเรารอบรู้ในโลกธรรม รอบรู้ในชีวิตของเราเราจะอยู่อย่างไรถึงจะมีความสุขกายของเราอยู่ร่วมกับสมมุติเราจะใช้สติปัญญาอบรมกายอบรมใจของเราอย่างไร ทุกเรื่องเลยไม่ใช่ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวทุกเรื่องจนเป็นอัตโนมัติจนใจของเรารับรู้จะดีจะชั่วเราก็รีบแก้ไข ในหลักธรรมนะไม่เอาทั้งสองอย่างนั่นแหละทั้งดีทั้งชั่ว ละชั่วสร้างดีแต่ไม่ยึดติด ให้อยู่เหนือบุญเหนือบาป มีตั้งแต่กำลังของสติปัญญาอยู่ด้วยสติปัญญาเขาเรียกว่าคืออิริยาของสติปัญญา ใจของเราเกิดเมื่อไหร่เราก็หยุดเราก็ดับเราก็ละอบรมใจทีนั่นทีนี้ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บมันจะได้ปั๊บ เราต้องค่อยเป็นค่อยไปทำได้เท่าไหร่เราก็เอา บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นแก้ไขตัวเราอยู่ตลอดเวลาถ้าบอกตัวเองไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็นแล้วไป อยู่ที่ไหนก็จะให้ตั้งแต่คนช่วยเหลือชี้แนะแนวทางให้มันไปไม่ถึงไหนโลกแม้แต่ตัวเรายังสอนตัวเราไม่ได้คนอื่นเขาจะสอนตัวเราได้อย่างไร การทำบุญให้ทานความเสียสละทางสมมุติเรามีโอกาสได้ทำร่วมกันได้ตลอดเวลา แต่การละกิเลสเราต้องละเอา กิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างความอยากความทะเยอทะยานอยากอยากในรูปในรสในกลิ่นในเสียงอยากกับไม่อยากอีก อาการของใจใจเกาะตัวอย่างไร ใจที่ว่างจากการเกิดเป็นอย่างไรใจที่ว่างจากขันธ์ห้าเป็นอย่างไรใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไร มีกันหมดทุกคนยิ่งเจริญสติให้ต่อเนื่องให้มากเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะ เห็นเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจทุกเรื่อง กายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้อาการของขันธ์ห้าเรื่องอะไรที่ที่มันเกิดขึ้นมาทำไมใจของเราไปหลงไป รวมได้เราทำความเข้าใจจนใจมองเห็นความเป็นจริงเห็นเหตุเห็นผล เมื่อเขาเห็นเหตุเห็นผลรู้เหตุรู้ผลแล้วเขาก็จะปล่อยจะวาง ถ้าเขาไม่รู้เหตุรู้ผลเขาก็วางไม่ได้ถ้ากำลังสติปัญญาชี้เหตุชี้ผลไม่เพียงพอ เราแต่เวลานี้กำลังสติของเรามีอยู่บ้างแต่แต่ไม่ต่อเนื่องเอาไปใช้การใช้งานไม่ได้เราไปมั่นหมายเอาตัวใจอาการของใจความคิดเก่าๆว่าเป็นปัญญา อันนั้นก็เป็นปัญญาของโลกียะของสมมุติอาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติแต่ในหลักธรรมแล้วยัง เราต้องดูรู้ตั้งแต่ต้นเหตุการเกิดการดับลักษณะของใจ ใจที่ปราศจากกิเลสใจที่ไม่เกิดเพียงแค่ลักษณะของสติสติความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นอย่างไร ความรู้ตัวพลั้งเผลอเป็นอย่างไรตรงนี้เราขาดความเพียรในการเจริญในการสร้างขึ้นมามันก็เลยหลงเป็นวงกลมหมุนไปอยู่อย่างนั้น ก็ได้เพียงแค่ทำบุญให้ทานศรัทธา อยู่ในระดับ ของขั้นต้นๆเท่านั้นเอง เราต้องพยายามเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางรู้แล้วเห็นแล้วทำความเข้าใจได้แล้วเราจะละได้อีกหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ความเพียรกับการกับเวลาของเราอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งแล้วล้มลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ โทษตัวเองแก้ไขตัวเราเองจนกว่าจะหมดลมหายใจนั่นแหละหมดลมหายใจวิญญาณยังไปต่อ ตราบใดที่เราละความเกิดไม่ได้คลายความหลงไม่ได้ ก็ขอให้อยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ก็ต้องพยายามกันนะสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักพักหนึ่ง ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งอยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปศึกษาทำความเข้าใจต่อกันเอานะ